สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ เช้าพรุ่งนี้นี่ NBA แข่งกัน หก คู่นะครับ โดยในคู่แรกเนี่ยซิกเซอร์กับ Hornets ถือว่าดูเหลี่ยมยากเพราะว่าทางซิกเซอร์นั้นไม่มีโจเอมบีดเล่นเจเรนแมคเคนก็เล่นไม่ได้ แต่ คู่นี้ Hornets ก็ไม่ถึงกับน่าวางใจมากมายนัก แต่ต้องเลือกฝั่งเนี่ยก็จะชอบ Hornets มากกว่าทางซิกเซอร์ส่วนคู่อื่นนะครับ สิบโมงสิบนาทีเดนเวอร์นักเก็ตส์ไปเยือนซัคราเมนโตคิงส์ ทางฟากของ นักเก็ตเนี่ยชนะ สิบสาม แพ้ สิบ สู้แต้มต่อได้ เก้า เสีย สิบสาม เจ้าหนหนึ่ง คิงชนะ สิบสาม แพ้ สิบสาม สู้แต้มต่อได้ สิบ เสีย สิบห้า แล้วก็เจ้าหนึ่ง เดนเวอร์เองฟอร์มช่วงหลังถือว่าเริ่มดีขึ้น แล้วเมื่อวันเสาร์เนี่ยก็ถล่มทางคลิปเปอร์ได้อย่างขาดลอย ส่วนคิงเซงเนี่ยเป็นทีมเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนั้นก็ชนะเพลิแกนแบบไม่ค่อยประทับใจมากนัก คิง ชนะมา สี่ ใน ห้า เกมก็จริง แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าดูว่าชัวร์เท่าไหร่โดยเฉพาะเกมที่ป้องกันของพวกเขา แล้วเล่นในบ้านปีนี้ชนะ หก แพ้ เจ็ด เอง สองฝ่ายนี้สู้แต้มต่อไม่ค่อยดีนะครับ เดนเวอร์เจ๊งมา สี่ จาก หก นัด ส่วนคิงนั้นก็เจ๊งมา สิบ จาก สิบสี่ นัด ถ้าต้องเลือกฝั่งแล้วเนี่ยราคามันก็สูสีด้วย ผมมองไปทางเดนเวอร์นักเก็ตส์นะ ที่อย่างน้อยๆมันยังมีอย่างทางนิโคลาโยคิชอยู่ ส่วนคู่ตอน เจ็ดโมงครับไมอามี่ฮีท ที่จะไปเยือนดีทรอยต์พิสตัน ที่ผ่านมาเนี่ยฮีทชนะ สิบสาม แพ้ สิบ แล้วสู้แต้มต่อได้ สิบเอ็ด เสีย สิบสอง พิสตันชนะ สิบ แพ้ สิบหก สู้แต้มต่อได้ สิบสอง เสีย สิบสาม เจ้าหนหนึ่ง คือดูเชิงเนี่ยพิสตันดูเป็นรองเยอะ สิบ นัดหลังพิสตันดูเป๋ ทั้งแพ้และเจ๊งแต้มไปถึง เจ็ด แล้วก็เวลาเฝ้าบ้านปีนี้ ชนะแค่ สี่ แล้วก็แพ้ไป เจ็ด เจอกันล่าสุดนี่เลยครับ ทางดีทรอยต์นั้นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสามารถที่จะพลิกล็อกชนะต่อเวลาใส่ไมอามี่ฮีทได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วมันมีสถิติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือดีทรอยต์เนี่ยเจอไมอามี่เจ็ดเกมเนี่ยกินแต้มใส่ไปหกเลยนะ ดังนั้นการที่พวกเขาเล่นในบ้านและเป็นรองอยู่ สี่จุดห้า เนี่ยก็จะชอบบาสรองอีกคู่หนึ่งอย่างดีทรอยต์นะครับ ส่วนตอน เจ็ดโมงครึ่งชิคาโกบูไปเยือนโตรอนโตแรปเตอร์ บูนั้นชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบห้า สู้แต้มต่อได้ สิบสาม เสีย สิบสาม แรปเตอร์ ชนะ เจ็ด แพ้ สิบเก้า สู้แต้มต่อดีที่สุดร่วมของลีกได้ สิบแปด เสีย แปด แรปเตอร์ในปัญหาคือเล่นนอกบ้าน แต่ว่าเล่นในบ้านแล้วพวกเขาแข็งแกร่งนะครับเบรดี้ดิกกลายเป็นตัวเล่นเกมบุกได้ดีไปเฉยเลยอะแล้วมันมีตัวเลือกหลายคน ชิคาโก้เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมป้องกันในการบีบ turnover ไม่เก่ง และเกมบุกเนี่ยมันต้องแม่นจริงนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยวงในก็ไม่ค่อยถึงกระเด่น แล้วก็นอกจากนี้แรปเตอร์เป็นทีมที่เล่นวงในโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องเลือกฝั่งแล้วเนี่ยที่ผ่านมาแรปเตอร์เอง ก็ถือว่าผลแข่งเนี่ยมันไม่ค่อยดีแหละแพ้ไปสี่จากห้านัด แต่พวกเขากินแต้มมาห้าในหกหน โอเค บูเองก็กินแต้มมาสี่ในหกหน แต่เวลาคู่นี้เจอกันหกนัดเนี่ยแรปเตอร์กินแต้มใส่ไปสี่ คู่นี้เอนไปชอบทางแรปเตอร์นะครับ ที่ถือว่าราคาตอนนี้เป็นรองอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ก็เป็นบาสรองอีกแล้วนะครับ ส่วนบาสต่อคู่เดียวที่มองไปเนี่ยเป็น Cleveland Cavaliers เพราะว่าสู้แต้มต่อดีที่สุดในลีก เท่ากับ Raptor นี่แหละ และผลงานจริงก็ชนะ ยี่สิบสอง แพ้แค่สี่ ส่วนบรุกลินเนี่ยชนะ สิบ แพ้ สิบห้า สู้แต้มต่อ ได้มา สิบห้า เสียไป เก้า เจ้าหนหนึ่ง แต่บรุกลินตอนนี้เทรดเดนิสรูเดอร์ทิ้งไปแล้วนะครับ แคมทอมัสตัวทำแต้มก็เจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าอยู่ ถ้ากับการ์ดที่เก่งสุดเนี่ยหายไปเลยครับ ทีมก็แพ้มา ห้า ใน หก เกม หก เกมที่มันทีมเป๋เนี่ย ผลต่างเนี่ยมันติดลบอยู่ หกจุดสอง คะแนน ขณะที่คลีฟแลนด์เป็นทีมที่บุกดีที่สุดในลีกนะครับ ศักยภาพเนี่ยร้อนแรงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าคลีฟแลนด์เวลาเจอบรุกลิน หก เกมจะเจ๊งแต้มไป สี่ แล้วราคาเกมนี้มันแพง แต่มันก็ไม่มีทางเลือกเพราะตัวมันดูดีกว่า ก็ควรจะต้องอยู่กับคลีฟแลนด์ที่ลบสิบแล้วครับ ยูทาห์แจ๊สไปเยือนคลิปเปอร์ คู่นี้แจ๊สเองสู้แต้มต่อได้ สิบ เสีย สิบสี่ ส่วนคลิปเปอร์นั้นได้ สิบหก เสียไป สิบ นะครับ แจ๊สเนี่ยแพ้มา สิบเอ็ด จาก สิบสาม นัด ล่าสุดก็โดนฟินิกซ์ซันเล่นงานไป แปด คะแนน ก็เจ๊งแต้มอีก เจ๊งมา สี่ จาก หก เกม ส่วน แอล เอ Clipper เนี่ย สิบสาม เกมหลังกินแต้มมาได้ เก้า แต่ผมมองว่าราคามันแพงเกินไป คือคลิปเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ มันเอาแน่เอานอนไม่คล้ายๆคิงอ่ะ แล้วก็การที่พวกเขาเป็นต่ออยู่ตั้ง แปดจุดห้า เนี่ยผมไม่ค่อยวางใจ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมจะชอบทางยูทาห์แจ๊สก็เรียกได้ว่าแทบจะทั้งวันเนี่ยจะชอบบาสรองเกือบทั้งหมดยกเว้นเพียงแค่คลีฟแลนด์ทีมเดียว เอามาฝากให้กับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันๆนะครับ